ในช่วงเวลาที่ประเทศชาติกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจ และประชาชนทุกระดับประสบปัญหาต่างๆ ปัญหาหนึ่งที่ประชาชนคนระดับล่าง ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศถูกรุมเร้าคือปัญหาความยากจน ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศสงครามกับความยากจน และมีนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ขึ้น เพื่อให้แต่ละชุมชนได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ให้พัฒนาสินค้าโดยรัฐพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือด้านความรู้สมัยใหม่ และการบริหารจัดการเพื่อเชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ สร้างชุมชนให้เข้มแข็งพึ่งตนเองได้ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ ด้วยการนำทรัพยากรภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ และบริการที่มีคุณภาพ มีจุดเด่นและมูลค่าเพิ่มเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ
ครับในส่วนของ OTOP ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลได้ สนับสนุนให้ในทุกจังหวัดได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับจังหวัดนครสวรรค์นั้น OTOP ของเราจริงๆแล้วเรามีทั้งหมดห้าร้อย กว่ารายการนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราได้ จัดขึ้นทะเบียน นะครับเพื่อที่จะเป็นให้ระดับดาวทั้งหมดหนึ่งร้อยรายการนะครับ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาต้องยอมรับกันว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่า OTOP ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศ สมดังปรัชญาที่ว่า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นแนวทางประการหนึ่งที่จะสร้างความเจริญแก่ชุมชน ให้สามารถยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของคนในชุมชนได้ให้ดีขึ้น โดยการผลิตหรือจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ให้กลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตนเองสอดคล้องกับวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น สามารถจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้ โดยมีหลักการพื้นฐาน สาม ประการ คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล พึ่งตนเองและคิดอย่างสร้างสรรค์ และการสร้างทรัพยากรมนุษย์
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ นะครับเราคาดว่า OTOP นั้นจะสามารถที่จะจำหน่ายให้พี่น้อง ผู้ประกอบการนั้นได้มีรายได้เพิ่มขึ้นร่วมพันล้านบาทนะครับสำหรับในส่วนที่ในการดำเนินการนั้นเราได้มีการส่งเสริมสนับสนุนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านชัยรถมีแดงนะครับได้อนุมัติงบประมาณในส่วนของงบประมาณตามยุทธศาสตร์จังหวัด ได้จัดให้มีการจำหน่ายสินค้า OTOP อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นแล้ว ใน OTOP ต่างๆนั้นที่ ได้ดำเนินการอยู่นั้นเราก็ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานได้คุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการให้มีความเข้มแข็งอย่างอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้น เราจะมีการจัดงาน OTOP ร่วมกับ หน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาล กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็รวมทั้งพี่น้ององค์กรเครือข่ายนะครับเราจะจัดงานอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับผมคิดว่าใน OTOP ของจังหวัดนครสวรรค์นั้นคงจะได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับตามเป้าหมายที่เราวางไว้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
เป้าหมายสูงสุดของผลิตภัณฑ์ไม่ได้หมายถึงตัวสินค้าเพียงอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการทางความคิด รวมถึงการบริการ การดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การรักษาภูมิปัญญาไทย การท่องเที่ยว ศิลปะ วัฒนธรรมประเพณี การต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีจุดเด่น จุดขาย ที่รู้จักกันแพร่หลายไปทั่วประเทศและทั่วโลก และที่สำคัญสามารถสร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชน สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน พลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศได้เป็นอย่างดี ปราโมทย์ วินิตสอนสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงาน